アレス、みんなやっちまえ。
เฮ้ย ฟิก
โอ้ยอุ้ย เอลโซฟิกพี่
余裕だ。
กบอันตราย
行け、アレス。
เดี๋ยวสูตรตายนะเว้ย
สวย
นี่นี่นี่กันเลย
อุ้ย
โอ้มันไม่กัน
เกี่ยวเรื่อยๆได้เกี่ยวเรื่อยๆได้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เดี๋ยวผมช่วยเคลียร์
โอ้มีคนเข้าเนี่ยน่า โอ้
โหลดยังคนใน
ทำไม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เนี่ยเอาคลิปตัวนี้เราก็ได้นะ
กำลังไป
ตรงเนี้ย
กำลังไป
เดี๋ยวมันเคลียร์เว็บเสร็จพอดีเราก็ได้เคลียร์ง่ายๆหน่อย
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
โอ้คนไทยทำไม
พี่เหลือน้อยแล้วกลับบ้าน
เฮ้ยพี่
พี่มีคนเข้าบูพี่มีคนเข้าบูพี่
ก่อน
พี่มันเอาบูพี่เลยอะ
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
แหม
ไม่ตอนนี้มีคนเข้ามา
はっ、力がみなぎって。
ป้อมเลน
มันเอางี้เลยเหรอเนี่ย
ถูกโจมตี
โอ้มันเข้าแดงด้วยเหรอพี่แดงก็บินวะ
มันมาโคจัดเลยว่า
ชิเฮ้ยผิดแผนเลยว่ะเราเนี่ย <laughs> กะจะแบบฟาร์มแบบชิวๆโอ้ตาย
มันมา มันมาโคจัดเลยวะเขาไงวะ
เขากลัวเราไง
มาโคคอนต้นจัดเลยวะ
ช่วยด้วย
ตายแล้ว ดีน่าเลือดลงล่าง
นี่หน้าไปล่างแล้วต้องวันนี้
เฮ้ยมันมีคนเข้า
เอา
เอ้ยเอลโซฟิก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำไม
-20ครับอย่างนี้
ทำไมเนี่ยคนไทยทำไมเพื่อน
行け、アレス。はっ。
พี่มา ไป
เอาที่หนึ่ง
อย่างนี้ไม่ไหว
ไม่ได้วะ
พี่
อย่างนี้มันมาเติม
行け、アレス。
ตัวอะไรป่า
อย่างนี้ผมตาย
ลิงป่า
อย่างนี้ผมตายวะเอายืนมอบแล้วเอาเถอะ
ใครมันใครไหวก็
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
พี่เราจะ
そもそも無理な話だ。
พี่เคย
行け、アレス。
โอ้โหคัดสวยน้อง คัดสวยมาก
アレス。
เล่นดูหรอ
พี่ผมว่าไปฟาร์มคลิปเอาดีกว่าไหม
ดู บูหน่อย มันนะครับมันนะครับลิงอยู่มาก่อน ฮิโร่แช่บนก็ได้
โอเค
กินน่าจะเป็นบอทเลน
あの女二人は。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูมันไทยอ่ะเล่นดูหรอ เนี่ย
สวย
ได้ปะ
โอ้ย
นี่นี่นี่
ติดคีปด้วยว่ะ
ไป เดี๋ยวไป
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แดง
ระวังพุ่มไม้
ปล่อยเลยแดง
行け、
พี่มาหน่อย
アレス。
เอาไปน้อง
ต่อตันได้ต่อตันได้อยู่
次元山。
อะไร
เฮ้ย เอาพี่
สวยน้อง
アレスだよ。みんなやっちまえ。
ของหนู
ดักได้ดักได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แดงมันอยู่อะ ลิงอยู่ลิง เล่นไหวอยู่นะ
อืม
โซ่โดนมันก็
俺の力にふさわしい。
ลิงอยู่บน
ลิงมาของหนู
力がみなぎってくるのを感じる。
วิ่งไปกลาง
โอ้ย
เอาไปปะ
เดี๋ยว
เอาไปน้อง
อี
เอ้าติดคีปพี่ ก็ว่าอยู่ นึกว่าติดกบโอ้ย หายแล้ว ถ้าได้เมื่อกี้น่าจะตายโอ้จบ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
เราก็เก็บ skill รอ ยกมา ยกคลิปมา
เออผิดแผน ผิดนิดนึงผิดนิดนึง
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
โอ้ยเรียนมา
まだ
แนว
ไม่เป็นไรยีน่าเรามาแล้ว
わかる。
ไปแล้ว
เราต่อให้ต้นเกม
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้พี่มันจะตาย
สวยน้อง
行け、
นี่เรียกลางมัน
アレス。
พี่ด้วยนะ
รับกลางให้รับกลางให้
เฮ้ยเอลสูยิงเยอะเท่าไหร่
よし。
ลิงอยู่บนเนี่ย
บนสองตัวกบหาย เอ้ยกบตาย
กบตายพี่เกิด
เฮ้ย ฟิก
行け、アレス。
เล่นได้น้อง
เมดเขาลง
เล่นในเล่นในเมดอะ
ลง
พี่มาพี่มาไหวปะวะ
นี่
น้องเมียวมีติวะน้อง
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยมันฟิกพี่มันฟิก
余裕だ。
พี่ยก
สวยน้อง
เราฟิกแล้ว
พี่ยก
行け、
พี่สตันพี่สตันแล้วพี่
アレス。
อ้าวพี่
หมดบวกแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้กลางเสีย
สวยน้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
感じたか。すべてを凌駕した。俺の圧倒的な力。
มีดิงมีดิงมีติวะน้องรอกดเย็นหน่อย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
สวยน้อง
俺を倒したい。
มังกรพี่มังกรทำ
まだまだだな。
ชิวอย่างนี้
俺の力にふさわしい。
เนี่ย
ดูอยู่ดูอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่โดนพี่
เอา
ดูอยู่ดูอยู่
เออ
アレス、みんなやっちまえ。
ว่าเจ็บมาก
นั่นไงนั่นไง กบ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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไปละ
アレス。
ไปก่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ถอย
หนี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 
余裕だ。
สวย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 
มันหิวอะไรขนาดนั้นวะ
すべてを凌駕した。よし。
เกินไป <laughs> อุ้ยอย่างนี้ลิเลียตายได้อุ้ยลิเลียหมดพุ่งแล้วสวย
แจ๋ว
บนแตกแล้วเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้กบมันไปนู่นละ
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
โอ้ยอยู่นู่นเยอะ ไป
พี่มันน่าจะไปนะบอกอะ
โอเคได้ดิง
โหดเกิน
俺を倒したい。
เอาฟ้าก็ได้
กบอยู่กับพี่
まだまだだな。
เออมีตัวเอาฟ้า
มันหายตัวแล้วมันหายตัวแล้ว
行け、アレス。
นี่ก็ได้ปะน้อง
アレス、
เรา
ผมยกให้ได้นะ
みんなやっちまえ。
ผม พี่เจ็บวะน้อง
พี่ พี่อยู่ด้วย
เสื้อน้อง
ไม่อยากจะเชื่อ
พี่ไม่มีอันติว่ะ
สกิลหมดวะ
ไม่เป็นไร
skill ultimate พร้อมแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ดาวน่าจะทันอยู่นะ
わけがわからない。
ตอนนี้
เห็นลิง
はっ。行け、アレス。これこそ俺の力にふさわしい。
เว้ยหวานว่ะเงินนำละ
แต่น่ากลัว
次元
กบหายนะ ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
มุลาตีลัง ลิงอยู่นี่
นี่
ของเราถูกโจมตี
บอกบอก
ผมได้ลิงนะ
余裕だ。
นี่
感じたか。
นี่อันติลงหาเลยพี่
すべてを凌駕した。俺の圧倒的な力を。
หนึ่งสองสามโอ๊ยไม่ติด
มีอะไร
アレス、みんなや、俺を倒したい。
ติดเลย
まだまだだな。
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ไม่ติด
ของอีกสักตัวไหม
ดักได้ดักได้ ผมรวยอยู่ชิว
อุ๊ย ลิง
เว้ย
弱者が次元の力をコントロールするなんて余裕だ。
ยก นี่พี่
An enemy has been defeated.
สวยครับไม่ได้
行け、アレス。 An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
หนึ่งสองสาม
Your
หนึ่ง
อุ้ย
team has destroyed a tower.
เอ้ย ไม่ทัน
Enemy ultimate.
อุตส่าห์หลบละ
俺の力にふさわしい。
skill ultimate
ๆดักกับมูดักได้
ยังไม่พร้อม
アレス、みんなやっちまえ。
เฮ้ย ฟิก ยกสอง ลิง
余裕だ。
ยกลิงยกลิง
หุยลิง ระวังระวัง
จบรางแล้วนะ
ได้ปะน้องสวยมากน้องเมียว
ลิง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 
อันตีสวยมาก
ปึ๊บปึ๊บ
よし。
เอาครับ
ผมมาผมมาผมมา
พอดีนะ
ไม่มีอะไรก็ถอยกันไปเอามังกรกันเดี๋ยวทำบนไว้รอ
ไม่เห็นตัว
โอเค
skill ultimate ยังไม่พร้อม ระวัง Abyssal Dragon ให้ดี
ลิงพาเน็ตแล้ว มีใครมาไหม
ไม่มีอัน
ตรงนี้อาจจะดักได้สักตัวหนึ่ง
あの女二人は、
skill ultimate ยังไม่พร้อม
こんな数の次元モンスターも。
ระวัง
อย่าสู้ตายอย่าสู้ตายอย่าสู้ตาย
สวยสวยสวย
เว้ยปิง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 
เฮ้ย
行け、
พี่
アレス。
มุลาดมามุลาดมากันให้อยู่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 
เว้ยสวยน้อง
แบบ
ถ้ากันถ้ากันได้ถ้ากันได้
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. 行け、これこそ。
ภารกิจอันยิ่งใหญ่
ตรงกลางน่าจะดักได้เรีย หมดแล้ว
เล่นเมดเหมือนเล่น support
力がみなぎってくるのを感じる。
งง
行け、
โห
โหโห
アレス。アレス、
ตาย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 
みんなやっちまえ。
เรียกฟิกเรียกฟิกเรียกฟิก ถอยกันน้อง
ถอยมาได้ไหม
次元モンスターと
ลิงลิงลิง
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
พี่มาพี่มาพี่มา
โอ้ยอุ้ย เอลโซฟิกพี่
余裕だ。
มามาช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
สวย
行け、アレス。
มีคีบเข้าปะเนี่ยไม่มีอ้าวมีข้างบน
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยซื้อคิวไม่ติด
นี่มูลาดครับเลย
โอ้ยโดนรวบ
มุลาตายมุลาตายบวกสองนะเว้ย
อุ้ย6-2
全てを凌駕した
สยองนะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
อุ้ยพี่
รอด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 ตีป้อมได้ปะ
เกือบตาย
ได้ตีป้อมเอ้ยไม่ได้แล้ว
ลิงมาลิงมาลิงมา
ถอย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 
ได้ลิงมาลิงมาถอยกันถอยกัน
โดนรวบไปเลยพี่
ตาย
รับไม่ได้นะเว้ย <laughs> มีเลือดรับนะเว้ย
พี่ลีน่าหนีแล้ว
รอดไปนะรอดอยู่ เขียวก็แตกแล้ว
ได้สามทางแล้วเนี่ย
มาไหมพี่
มามามา
ผมได้ตัวที่มันเหนือความคาดหมายนิดนึง
俺を倒したい。
ตัว
まだまだだな。
พี่ดูอยู่
ทีเดียวหาย ระวังเรื่อง
โอ้โห
อุ้ย
หมด skill พอดีอะ
อ๋อ
เอาดักได้ป่าวะอย่างเงี้ยมันติดไปวะ
รอก็ได้รอ
ให้คีดูคัดให้ ไม่ได้ได้วะไม่ยังไม่ยังไม่ได้วะ
ไม่พี่ กบ กบอันตรายนะพี่กบ
เออ
มี
อันตรายนะ
มีติมีติที่
เดี๋ยวสูตรตายนะเว้ย
สวย
นี่นี่นี่ตันลิงให้
อุ้ย
ไม่ โอ้ยมันไม่ไปอ่ะ
เกี่ยวลิเลียได้เกี่ยวลิเลียได้
แต่พี่อันตรายกว่าไงน้องตอนเนี้ย
มามามานี่มานี่
เนี่ยผมยกให้
จบได้จบได้ เสร็จเว็บมา
คีบกลางมา ตรงนี้ตรงนี้
ฮะ โอ้โอ้ก็เกิดยังฮะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เกิดยังไม่รีอยู่
อ๋อ
ก็เกิดผมยังไม่รีอ่ะ
เกี่ยวให้
รีช้าจังอ่ะผมกะจะแบบ
อืม
กดเอาก็เกิดอะก็เกิด 2 วิพอดี
เกี่ยวเอก
ทัมมิ่ง
เอาคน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 
คนก่อนโซ่ ยังมาเกิดไม่รีก็สับแบบสับติงจัดอย่างงี้ ก็เกิด2 วิ คือเมื่อกี้มั่นใจแบบเข้าไปแล้วไม่กดดาบถึงแล้วก็สับก็เกิด ก็เกิด2 วิขอบคุณมาก
เอ๊ะ
เอ้ยเอ้ยได้คลิปว่าได้คลิปว่าช็อตเนี่ยเกมนี้ได้คลิปว่า ได้คลิปลงพรุ่งนี้แหละ เนี่ยครับสปอนเซอร์ผม20 คิวเนี่ยสปอนเซอร์เอาไงดีเนี่ย
อ้าวทำไมแต้มไม่ขึ้น